มาเลยจ้ะพี่ๆจ๋าใครที่มีปัญหานะคะ มีฝ้ากระจุดด่างดำเนาะหรือว่ามีสิวผิวติดสารนะคะ คุณพี่กดครีมสาหร่ายไปได้เลย วันนี้ สอง กระปุกนะคะ ซื้อ สอง ได้ไปอีก สอง รวมเป็น สี่ กระปุกเหลือแค่ สองร้อยแปดสิบสี่ บาทแม่ คุ้มมากๆเลยตกกระปุกละ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเลยค่ะ หนึ่ง กระปุกมี สิบสอง กรัม วันนี้น้องจ๋าจัดให้เลย เป็นโปรซื้อ สอง นะคะ ได้ไปอีก สอง รวมเป็น สี่ กระปุกวันนี้กดไปเลยค่ะ สองร้อยแปดสิบสี่ บาท แล้วจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วย แต่ว่าตะกร้า flash sale มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะพี่ๆโอ้โหตะกร้าฮอตไม่ไหวเลยค่ะแม่ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะ ตอนนี้สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินได้เลยนะ ก่อนที่ตะกร้า flash sale จะหมดเนาะ เพราะว่าตะกร้า flash sale น้องเนี่ยหมดไวมากๆเลยค่ะคุณพี่ ถ้าหมดแล้วเนี่ยแอดมินไม่มีเติมแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหมดแล้วหมดเลยไปกดราคาเต็มได้เลยนะคะ วันนี้ครีมสาหร่ายนะคะ สารสกัดสาหร่ายวิตามิน บี สาม สารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ วันนี้ สี่ กระปุกราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์นะ เหลือแค่ สองร้อยแปดสิบสี่ บาทเท่านั้นเลย จะส่งฟรีจ้ะพี่ๆไปเก็บคูปองได้เลยนะ คูปองอยู่ซ้ายมือบนนะคะ ลูกค้าใหม่กดติดตามก่อนได้เลยนะ ใครไม่เห็นคูปองนะคะ พี่มาสอบถามกันได้เลยค่ะพี่ๆจ๋า หรือใครที่บอกว่าโอ้เข้ามาอุ้ยเห็นราคาถูกกว่าที่น้องบอกอีกนะแม่ ไม่ต้องลังเลเลย สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินได้เลยนะคะ ใครได้ราคาเท่าไหร่ไปบ้าง มาขิงเพื่อนได้เลย หรือใครเคยใช้แล้วรีวิวให้เพื่อนฟังได้เลยนะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงผิวหน้าตอนกลางคืนค่ะแม่ วันนี้สี่กระปุกน้องจัดโปรให้อยู่ เหลือแค่ สองร้อยแปดสิบสี่ บาท ตอนนี้แอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะพี่ๆจ๋า ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นตอนนี้นะคะ แนะนำให้รีบไปชำระเงินได้เลย ใครจะเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณพี่สามารถสั่งซื้อตอนนี้เลือกชำระเงินปลายทางได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้ทาบำรุงผิวหน้าตอนกลางคืนได้เลย เขาจะช่วยทำให้สิวแห้งนะคะ ช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยลดลดจางลงเนาะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ตัวนี้คือบำรุงก่อนนอนได้เลยค่ะแม่ เป็นสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ วันนี้ สี่ กระปุกน้องเปิด flash sale ให้เลย เหลือแค่ สองร้อยแปดสิบสี่ บาท คุ้มมาก หนึ่ง กระปุกเนี่ย สิบสอง กรัมนะคะ แล้วทาแค่ก่อนนอน เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่ กระปุกเนี่ยพี่ๆจะใช้แบบได้ประมาณเดือนกว่าเลยนะ ตัวเนี้ยราคาประหยัดมากๆเลย พี่ๆสามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ชำระเงินนะ ระวังไม่ทันเพื่อนนะจ๊ะแม่ วันนี้เปิด flash sale ไปเลยจ้ะ ครีมสาหร่ายนะคะ สารสกัดจากสาหร่าย สารสกัดจากสมุนไพรเนาะ ตัวนี้เป็นตัวเคลียร์ปัญหาผิวนะคะ ฟื้นฟูผิวผิวติดสาร หรือว่ามีสิวติดสารต่างๆ ตัวเนี้ยทาได้เลยก่อนนอนนะแม่นะ ผิวมันจะแบบดีขึ้น แล้วก็สิวจะแห้งไวมากๆเลย วันเนี้ยสี่กระปุกนะคะ เหลือแค่ สองร้อยแปดสิบสี่ บาท ตกกระปุกละ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ flash sale นะคะ มีวันนี้วันเดียวเนาะแม่ ชั่วโมงนี้นะคะ หมดแล้วหมดเลย ไม่มีเติมให้แล้วนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาแล้วเห็นราคา สองร้อยแปดสิบสี่ บาท หรือถูกกว่านั้นคุณพี่สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ ไม่แนะนำให้เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นนะจ๊ะ พี่ๆต้องชำระเงินเลย เพราะว่าตะกร้า flash sale เนี่ยมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยค่ะแม่ แอดมินไม่มีเติมให้แล้วจ้ะนะคะ พี่ๆไปจ่ายราคาเต็มได้เลยนะ ถ้าใครไม่ทันตะกร้า flash sale เนาะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะแม่ ใครเข้ามานะคะ เห็น สองร้อยแปดสิบสี่ บาท รีบชำระเงินได้เลยนะครับ ใครสั่งซื้อแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยแม่เดี๋ยวน้องเนี่ยเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยจ้ะเดี๋ยวใครพิมพ์เข้ามานะคะ ว่าสั่งซื้อแล้วจ้านะคะ รอรับสินค้าเลยค่ะอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ดูแลออเดอร์พี่ๆให้เลยนะคะ พี่ๆจะได้รับสินค้าไวขึ้นเลย วันนี้ สี่ กระปุก สองร้อยแปดสิบสี่ บาท ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นตอนนี้น้องจ๋าแนะนำว่าชำระเงินด่วนเลยค่ะไม่งั้นไม่ทันเพื่อนแน่นอนนะจ๊ะ